ตั้งสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายต่อต้นนี้ไปโปรดรับฟังเรื่องราวในพระมหาตฏิปทานนสูตรซึ่งเป็นข้อวัดปฏิบัติที่จะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้เข้าถึงความพ้นทุกข์เมื่อกี้นี้ตอนที่จบจาก มท่ทานจบจะหยุดจากพระสูตรบอกว่าเรื่องนี้เป็นนวสีความจริงไม่ใช่เป็นเป็นธาตุสี่ธาตุาสี่นี่ก็อยู่ในกายานุปัสสนามหาปฏิปทานสูตรความจริงมหาปฏิปทานนี่แบ่งออกเป็นสี่แบบคือกายานุปัสสนาหนึ่งเวทนานุปัสสนาหนึ่งจิตานุปัสสนาหนึ่ง ทำมานุปัสนาห,หนึ่งแต่ความแ้วความจริงก็น่าจะบอกท่านหลายว่าอะไรมันเป็นอะไรแ,แล้วแล้วกันมาแล้วกันไปก็คือว่าไม่ได้บอกกันตั้งนี้เพราออะไรก็เพราะว่าอาศัยความรีบเป็นสำคัญเกรงว่าจะจัดการให้ไม่ทัน เป็นอนุวาตั้งแต่หนึ่งอนาปานับับคนดีอิริยาบทคนดีสัมปัญญาคนดีแล้วก็มาอะไรล่ะมาปฏิกูละบับกนดีท่าสีกนดีนวสีกนดีทั้งหมดนี้เป็นกายานุปัสนามหาปฏิปทาน เป็นเรื่องที่ว่ากันถึงภายในกายก็ไปนั้นมารู้กันว่าเรื่องของในกายแล้วก็จะสรุปไปฟังอีกทีหนึ่งเมื่อจบกายานุปัสนามหาปฏิปฐานก็จะสรุปในข้อน,นี้ว่าเราควรจะรวบรวบรวบรัดในการปฏิบัติอย่างไรมันถึงจะสมควร นีการปฏิบัติในกรรมฐานเพราะว่าการเป็นนักบวชการเป็นนักปฏิบัติขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมอิทธิบาท4จรณะสิบห้าและก็บาร,รมี10รักษากำลังใจทั้งหมดนี้ไว้ให้ครบถ้วนการทรงจิตที่เป็นสมาธิให้เป็นอารมณ์ จะใช้คําภาวานาหรือว่าพิจารณาในมหาคติประานาสูตรทั้งสี่ทั้งหมดนี้ก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านพอใจเมื่อพิจารณาตอนต้นเป็นสมถะสรมทรงอยู่พิจารณาตอนปลายก็เป็นวิปัสนาญานถ้าฉลาดในการพิจารณาก็ใช้เพียงมหาปติประานหมดใดหมดหนึ่งท่านก็เป็นพระอระหันต์ได้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นไม่ได้จะเป็นประโสดาสีทาคานาคารันไม่ได้ท่านก็เรียกยังเรียกว่าเป็นท่านผู้ปฏิบัติเพื่อระโสดาปฏิมักก็ยังชื่อว่ามีความดีอยู่มากไม่เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแต่ถึงกระไรก็ดีขบันดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายโดยทุนนา เรื่องจรณะสิบหาบรมีสิบมีความสำคัญมากจงอย่าทิ้งถ้าเกิดได้การท้อถอยขึ้นมาก็ใช้อิทธิบาตสิปราการเข้าควบคุมจิตก็จะมีกำลังสามารถจะทรงความดีทั้งหลายเหล่านั้นไว้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจรณะสิบห้าบรมีสิบถ้าว่าท่านมีกำลังจิตไม่ครบถ้วน คำว่าบรรลุมรคลมันเป็นของยากดีไม่ดีมรผลก็ไม่บรรลุแต่กลายเป็นบรรลุอเวจีมหานรกไปเพื่อจิตมันหยาบดังนั้นขอบรรดาเพื่อนสาธรมิกะและญาติโยมพุทธบริษัทอย่าทิ้งความดีส่วนนั้นเอาเป็นแดงกันนรกไปก่อนและจงอย่าคิดว่ามันลำบาก เราลำบากในการต่อต้านความชั่วดีกว่าเราเป็นมิตรของความชั่วมันจะพาตัวลงอบายภูมิสำหรับธาตุสีน่นี้ตามธระบาลีท่านว่ายอย่างนี้ภูณะจัรังพิกเวพิขุดังนี้เป็นต้นความว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีก พิสุย่อมพิจารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้แลโดยความเป็นธาตุว่าอาทิวัสมิงกายเยที่มีอยู่ในกายนี้อันนี้เป็นธาตุดินนี่ธาตุน้ำนี่ธาตุไฟนี่ธาตุลมมาดูก่อนพิสุนั้นหลายแม่ชั้นใดเหมือนกับ คนฆ่าโคแล้วลูกมือเขาบอกคนบู่าโคพูฉลาดฆ่าแม่โคแล้วแบ่งออกเป็นส่วนๆแล้วก็นั่งอยู่ในทางสีแพร่งดูก่อนพิสุทั้งหลายฉันนั่นแลพิสุย่อมพิจารณา ย่อมพิจารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้แลโดยความเป็นธาตุว่าสิ่งที่มีอยู่ในธาตุนี้คือในกายนี้คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟดังนี้พิสุย่อมพิจารณาหิ้กายในกายเป็นไปภายในบ้าง พิจารณาหิ้งกายในกายเป็นในป็นภายนอกบ้างพิจารณาหิ้งกายในกายทั้งภายในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ <into iki> ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นทัืงความเสื่อมไปในกายบ้าง หรือก็มีสติคิดอยู่ว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกิเธอนั้นเพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงนแต่ศักว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูกนพิสุท์ทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณากายในกายเลียงเลืยง,งดังนี้แล นี่ว่าการเื่องตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินศีบรมศาสานดาสมมาสมพุทธเจ้าทรงตรัส <c oughs> <c oughs> เวลานี้ก็เอาพระบาลีเข้ามาว่ากันไว้ก่อนทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันที่ไอคนบางหลายเห็นว่าคำสอนทุกคำนะเป็นเรื่องของผมแต่ผู้เดียว ดีไม่ดีเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าไปใครเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าน่ะผมไม่หนักใจแต่ถ้าเมื่อไรผมรู้มีความรู้สึกตัว,วผมเป็นพระพุทธเจ้าเวลานั้นผมก็มีโอกาสมีหวังแน่นอนว่าได้ไปอยู่กับเทวทัตแน่เป็นอันว่าความเป็นพระพุทธเจ้านี้จะไม่มีสำหรับผม ผมจะไม่ยอมสร้างความรู้สึกว่าผมเป็นพระพุทธเจา้าเจ้านั้นก่อนที่จะกล่าวธรรมะใดๆจึงเอาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศันดามาทรงว่าไว้ก่อนเอาไปเรื่องึินนานี้ตามใจความพระบาลีข้อน,นี้ในท่าสีก็มีอยู่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ทรงแนะนำพวกเราว่าให้มีพิจรารณากายนี้ว่ามันมีแต่เพียงธาตุสีคือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเรื่องธาตุนี้จะเรียงเหมือนท่านหรือเรียงไม่เหมือนท่านไม่สำคัญสำคัญอยู่ว่าให้มีความรู้สึกว่าไอ้ธาตุในร่างกายของเรามีสี่ นี่ตอนนี้ท่านมีอยู่ท่านกล่าวไว้บอกว่าเหมือนกับบคุคคลผู้ฆ่าโคเมื่อฆ่าแม่โคแล้วก็แบ่งออกเป็นสีเป็นส่วนๆคือเอาเนื้อไปไว้เนื้อเอาหนังแอ้กระดูไว้ส่วนหนึ่งเอาลำเลือดน้ำเหลือง้ำหนองไว้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็าตุไฟ ธาตุน้ํำนี่เขาเจะวางไว้ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <c oughs> <c oughs> แล้วก็มานั่งพิจารณาว่าโอ๋นอโคตัวนี้ที่แรกจริงๆเราเห็นมีเขามีหนังมีหูมีขนสวยท่าทางสงาา่าผ่าเผย แล้วเวลานี้ถูแแหลแบ่งเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนแล้วก็ดูไว้ไวทางหนึ่งเอาหนังไว้หนังไ้ทางหนึ่งเอาเนื้อไปทางหนึ่งเอาตับไตไส้ปอดไ้ทางหนึ่งมองดูแล้วมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันมันเต็มไปได้วยความสุขรกเต็มไปได้วยความโสโครกและก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่มีการทรงตัวมันมีความเสื่อม คือเจ้าโคตัวนี้ก็ขณะที่มันจะเกิดมาที่แรกมันออกมาจากท้องแม่มันก็ตัวเล็กนิดเดียวต่อมาความเติบใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเมื่อปรากฏความเติบความโตขึ้นมาแล้วมีเนื้อหนังสมบูรณ์บริบูรณ์เราก็เห็นว่าเป็นโคสวยน่ารัก แต่เวลานี้เราแลบไปไว้เป็นส่วนๆน,นี่เราหาความสวยสดเดงามความในความเป็นโคของเธอไม่ได้เลยไม่มีอะไรตรงไหนของโคน่ารักเพ่งกล่าวว่าข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระโยคาวายจ้งหลายที่เจริญพระกรรมฐานก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณา ในเรื่องธาตุสีนี้ไม่ใช่ไปน,นั่งภาวนาก่อนธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะจะเอาการะบาปทวีธาตุเตโชธาตุาวาโชธาตุอาโปธาตุย่างนี้ไม่เป็นเรื่องก็มาถานกองนี้เป็นด้านสมถะภาวนาในก่อนการพิจรารณาตอนต้น ท่านให้ใช้จิตพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ก็เหมือนกับร่างกายของโคที่ถูกเชือดแล้วความจริงที่เราเห็นว่ามันเป็นแท่งทึบเป็นร่างกายเป็นเรือร่างขึ้นมาเนื้อแทจ้จริงๆของมันก็คือธาตุสี่เือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟวันก่อนท่านพูดถนะึงอาการ32สองแบ่งเป็นชิ้นเป็ส่วน เรครานี้ไม่อ,อย่างนั้นเอามารวมตัวกันส่วนที่มีความแข็งเช่นหนังก็ดีเนื้อก็ดีกระโดูกคนดีอย่างนี้ที่มีอยู่ในกายเรียกว่าธาตุดินความเหลวในร่างกายที่มีน้ำลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจาระเอขอโทษปัสสาวะเป็นต้น ปัสสวะและน้ำลายเป็นต้นน้นหลายเหล่านี้เป็นธาตุน้ำอาการที่พัดไปในร่างกายมีลมหายใจเขาออกเป็นต้นเรียกว่าธาตุดินความอบอุ่นในร่างกายเรียกกันว่าธาตุไฟขณะใดที่ธาตุทั้งสี่นี้ยังมีความสามคคียังมีกำลังเสมอกันเพียงใดก็ชื่อว่าธาตุนี้ ร่างกายนี้ก็ยังทรงสภาพเป็นปกติคําว่าทรงสภาพคงจะเป็นปกติก็สแสดงว่ามันมีการเปล่งปลัง่งมีผิวพรรณวันนะผุดผองหน้าดูน่าชมน่ารักน่าปรารานาน่าชอบใจแต่ว่าธาตุทต้มสีน่นี้ถ้าธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งบกพร่องลง สมมติว่าถ้าธาตุไฟอ่อนกำลังลงความอบอุ่นในร่างกายก็มีน้อยธาตุอื่นทั้งหมดก็ทำอันตรายซึ่งกันและกันธาตุไฟมีความอบอุ่นก็เพื่อธาตุน้ำกับธาตุดินมีกำลังสมดุลกันถ้าไม่มีธาตุไฟเสร็จแล้วธาตุน้ำก็ละลายธาตุดิน ทําอันตรายกับธาตุดินทําร่างกายที่เป็นส่วนของธาตุดินให้มีกําลังย่อหย่อนลงไปร่างกายเราก็เกิดโรคท่านี้สมมุติว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าธาตุน้ําขาดไปร่างกายก็สูบซีดหมดกําลังเหมือนกับคนที่ป่วยขาดน้ําไปมากๆหมอให้น้าเกลือเป็นการช่วยธาตุน้ํา ก็ยาภูิพอมีกำลังขึ้นนี่ถ้าธาตุน้ำสมบูรณ์ธาตุไฟสมบูรณ์ธาตุลมสมบูรณ์ธาตุดินหย่อนลงไปมันก็ผอมแงแก่เดินไม่ไหวร่างกายเหมือนกันไม้จิ้มผีก็ไม่มีอะไรจะดูดีเป็นนั้นว่าร่างกายของเราทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ารประกอไม่ได้ธาตุสี นี่การพิจารณาท่านบอกว่าให้พึงรู้ว่าไอ้กายนี้มันเป็นธาตุสี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรานี่ผมขอพูดย่ะๆยเพราะตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอย่างนั้นบอกว่าเห็นความเกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็เห็นความเสื่อมไปในร่างกายทั้งกายภายในคือกายเราแล้วก็กายภายนอกคือกายของบุคคลอื่น เราก็สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้เราไม่ยึดไม่ถือร่างกายทั้งภายในและภายนอกเราไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกนี้นี่ตอนนี้เป็นมิปสัสนาญาณเราก็ท่าสีคือร่างกายเข้ามาเป็นบัตฐาน <c oughs> ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าร่างกายนี้ประกอบขึ้นมาได้ด้วยท่าสี ธาตุสีนี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันรวมตัวกันในขณะแรกมันมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รวมตัวกันดีหน้าตาผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยสดขง,งามมีกำลังวางชาดี <c oughs> อันนี้ในการต่อไปธาตุสี่นี้เมื่อมันมีความเจริญถึงที่สุดความเสื่อมมันก็ปรากฏ หมายความว่ามันเข้าถึงจุดอิ่มเหมือนกับน้ำที่เขาใส่ไว้เต็มถังมองดูถังก็เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ชื่นใจนี่ว่ากระแสน้ําที่ไหลเข้ามาขัางอยู่ในอ่างที่เขากักไว้อ่างเมื่อเต็มมีน้ําเต็มเปี่ยมแล้วก็มีความชื่นใจแห่งความผ่องใสของน้ํา ตอนนี้สำหรับน้ำที่เต็มแล้วเขาก็ยับยั้งน้ำเก่าน้ำที่หลังให้ไหลส่งเข้ามาในอ่างเขาก็ยับยัง ah e ้งไม่ไหลกลับมาใหม่ลอยให้น้ำในอ่างนั้นรรงอยู่แตภาคทรงอยู่ตามอาตัตภาพของมันเองตอนนี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัทอาการระเหยน้ำระเหยขึ้นไปบรรยากาศบ้าง ซึมไปตามแผ่นดินบ้างน้ำมันก็ยังน้อยลงไปทุกทีทุกทีน้ำเก่าหมดไปน้ำใหม่ไม่เข้ามาถึงแทนที่จะมีะบ้างก็เล็กน้อยไม่พอสมดุลกันก็เหมือนกับร่างกายของบุคคลเราที่หนุ่มสาวเต็มที่แล้วเมื่อความแก่เข้ามาถึงมันก็จะพบกับความสุดโทมร่างกายก็จะห่อใจเหี่ยว จะสู้จะซีดไปทีละน้อยละน้อยตอนนี้ก็น่าจะนึกขางเรื่อง,ของเขาบริวตาเทระได้เห็นว่ายาคุณยายของท่านเยาวสาวทั้งมีอายุทึงร้อยยี่สิบปีมีผมหงอกมีฟันหลุดมีหนังตกกระมีหลังโกงนี่แนละสภาพของท่านน้ำา่าุดินธาตุไฟเมื่อเสื่อมไปทีละน้อยละน้อยสภาพของมันก็เป็นอย่างนี้ ในที่สุดคําที่เราวดีคือความผ่องใสความสวยสดงดงามมันก็ไม่ปรากฏมันปรากฏแต่ความเหี่ยวปรากฏแต่ความแห้งปรากฏแต่สิ่งที่ไม่น่าดูไม่น่าชมมองแล้วมันก็จืดลุกตานี่เป็นอันว่าไม่มีความดีอะไรเลยที่จะเพิ่งเกิดขึ้น ไม่มีอะไรน่าดูไม่มีอะไรน่าชมที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะความเสื่อมมันเข้ามาถึงที่เราเรียกกันว่านิจจังมันคลายเข้ามาอนิจจังนี่เป็นวิปาาัสนาญาณนี่ธรรมดาร่างกายมันมีสภาพอย่างนี้และจิตใจของเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดารอเปล่า ทั้งวันทั้งคืนที่เรานั่งอยู่เรายืนอยู่เรานอนอยู่เราเดินอยู่เราทำงานบ้างแลาว่างจะก,กินการงานบ้างท่านทัานหลายมีความรู้สึกไหมนอเปล่าว่าร่างกายของเรานี้มันมีสภาพไม่เที่ยงนี่เป็นกฎธรรมดาของมันแล้วมันก็เยซุดเสะโซมโดยตามปกติไม่เคลื่อนกับไปหาความพัง ในที่สุดอาการสลายตัวของมันก็จะปรากฏมันก็จะาตายในที่สุดที่เรียกกันว่า,น,า,านัตตามีตาีิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพวกเธอจงอย่ายึดถือเอาร่างกายนี้เราเห็นก็เพียงสักตะวัเหิน มันเป็นที่อาศัยแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นแเพียงที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้นมันไม่มีอะไรที่จะเป็นปัจจัยเป็นเราเป็นของเราเธอทั้งหลายจงอย่ายึดถือร่างกายแล้วเธอทั้งหลายก็จงอย่ายึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกนี้ ทำไมองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาส,สันดาส,ส,สัมมาสัมพุทธเจ้าถึงตรัอย่างนั้นทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความเสื่อมไปใน่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ร่างกายของเราเราไม่เคยต้องการให้มันแก่ทนุถนอมเท่าไรก็ตามมันก็ยังแก่เราไม่ต้องการให้มันป่วยยอมเสียค่าฉีดยาค่ายาป้องกันค่าหมอตรวจสักเท่าไรก็ตามทีก็ยับยั้งอาการป่วยของร่างกายไม่ได้เพราะธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้น แล้วในที่สุดเวลาที่มันจะตายเราก็ยังห้ามไม่ได้อีกถ้าเราห้ามความตายได้บรรดาหมอทั้งหมดในโลกคนที่เป็นหมอมีความฉลาดในการรู้โรครักษาโรคหมอไม่ตายแล้วก็นอกจากนั้นพ่อเขาหมอแม่เขงหมอญาติเขาหมอปู่ยา่าตายายญาติพี่น้องเขาหมอไม่มีใครตาย เพราะหมอป้องกันได้หมอมีวิชารู้ในการรักษาโรคแต่ถ้าว่าจะว่าแต่ยากของหมอเลยตัวหมอเองก็ยังตายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความตายนี่มันเป็นธรรมดาของร่างกายเมื่อเกิดมาแล้วมันก็มีเวลาที่จะตายเป็นที่สุดอาการอย่างนี้มันเป็นอาการธรรมดาของโลก ของร่างกายวัตถุสิ่งทุกอย่างในโลกมีสภาพเหมือนกันองค์สมเด็จพระพระุทธกวนกล่าวว่าจงถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดาคือการเกิดขึ้นและว่าความเสื่อมไปของร่างกายนี้เป็นธรรมดาการที่รู้ว่าเป็นธรรมดาก็แสดงว่าจิตของเราไม่ขค่ไปยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา <c oughs> ในเมื่อร่างเราวางภาระคือร่างกายเสีนได้แล้วเราไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเม,มื่อม่เกิดขึ้นมาแล้วมันกแก่เราทราบว่าธรรมดาของมันกแก่ความเดือดร้อนเมื่อมันแก่เราก็ไม่เกิดขึ้น แต่การป่วยไข้ไม่สบายแปรกฏขึ้นเราก็ทราบชัดว่า,าการทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดาความสะดุ้งสะเทือนของใจความเดือดร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อความตายมันจะมาถึงเราก็ไม่หนักใจเพราะทราบแล้วว่ามันจะตายเรื่องทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็มีสภาพเหมือนกันเราไม่ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราเมื่อมีอยู่มีชีวิตอยู่ก็อาศัยมัน เราก็ใชม้มันเมื่อตายแล้วมันก็ตายไปมันจะหายก็หายไปมันจะพังมันก็พังไปหรือว่ามันยังอยู่เราตายเราก็ไม่มีความห่วงใยในมันนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทีอองสมเด็จพระพกโสง์ท่านมุรมนศาสนดาสอนไม่ยึดถือก็เรียกว่าให้ใช้สกายทิฏฐิ พิจารณาเป็นตัวตัดกิเลสก็กิเลสทั้งหมดเราตัดด้วยอาการอย่างเดียวคือสก,กายทิธิพิจารณา,าว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราแต่ความรู้สึกอย่างนี้มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคคราวเท่านั้นหรือบ้านบ้านเช่าที่อาศัยั่วคราวไม่ช้าเราก็ต้องไปจากมัน แต่ว่าไปแล้วเราก็จะขอไปรับไม่ออกไม่ขอยอมกลับมาพบก,กวับร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้อีกคือ <บ dunno> เราไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้ชื่อว่าเข้าถึงอริยสัจในข้อที่สังโยชน์หนึ่งที่เรียกว่าสกายติทิถิถ้ารมอย่างนี้ปรากฏขึ้น,สนแสดงว่าเราก็ไม่สงสัยตัดวิจิกิจชาสชยได้ อาศัยที่เราคิดคิดว่าเราจะไม่ต้องการมาเกิดอีกแล้วก็ส่งศีลให้บริสุทธิ์เป็นการป้องกันนบายภูมิเราก็ทำลายการมาฉันทะกับปฏิฆะคือความรักในเพศหรือความโกรธความจำบาดเสียป้องกันการเกิดต่อไปทาำกำลังใจเข้าถึงพระอนาคามี พอจิตทรงอารมณ์อย่างนี้แล้วเรายังถือว่าพระนาคาม,มีก็ยังมีภาระที่ต้องปฏิบัติฉังะนั้นเมื่อองสมเด็จพระสุนทรสวัสดีโสภาทรงเคราะห์เราแล้วเราก็อย่าตามสมเด็จพระบริทีแก้วไปพระนิพานเราก็ตัดอารมณ์หลงในรูปฌาชนและรูปฌาชนเสียตัดมานะความถือตัวถือตนเสียความจริงมันไม่มีอะไรจะเป็นหน้าถือตัวถือตนคนและสัตว์ไม่เท่ากัน ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านที่ปรารถนาอย่างอื่นจิตใจจับตรงเฉพาะพะนิพานอารมณ์ใจของเรานี้นั้นตัดฉั้นทะากับราคะคือความใพอใจในร่างกายย้าให้มีเกิดขึ้นในจิตความพอใจในร่างกายของบุคคลอื่นย้ายมีขึ้นในจิตความติดย้ว่หน่นเป็นของเรานี่เป็นของเราเรากับมันจะไม่จากกาันย้ายมีอยู่ในจิต อารมณ์วางได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสัมมิชิวตัดอวิชาชาเสียได้แต่ความจริงก็ตัดทิศก,กายทิฐีตั้นเองเมื่ออารมณ์จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าถึงอย่างนี้เป็นเอกขตารมโดนิยมทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าท่านเป็นอาราตผลอาระบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกนชนวันนี้ก็พูดมาถึงทาตุมบัพคือทาตสี มองดูเวลาก็เห็นสมควรกับเวลาต่อที่นี้ไปเขาบรรดาแต่นพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาจงใช้อิริยาบทให้เป็นเวตามัธยาใสของท่านพิจารณาพระกรรมฐานในธาตุสีและในด้านวิปัสสนาญาณตามที่กล่าวมาแล้วตามกระแสระสัธรรมเทศสนาขององค์สมเด็จพระบพเทีพแก้ว หากว่าท่านทำได้ตามนี้แล้วความถึงที่สุดของความทุกข์จะมีแค่ท่านต่อนนี้ไปขอทุกท่านจงปฏิบัติเพื่กรรมฐานตามอิทยาบทที่ต้องการกันกว่าจะถึงเวลาสมควรของท่านสวัสดี